Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก Toyota Corolla Cross อยู่ในลิสต์อย่างแน่นอนและในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Corolla Cross กลับมาอีกครั้งพร้อมการปรับโฉมและอัปเกรดหอลายจุดที่น่าสนใจมาก ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีและความคุ้มค่าที่ยังคงเป็นจุดแข็งของ Toyota เหมือนเดิม รถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนเมืองที่ต้องการความอเนกประสงค์ ขับง่ายประหยัดน้ำมันแต่ก็ยังดูภูมิฐานและทันสมัยเหมาะทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลในวันหยุด ภาพรวมของ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก จะให้ความรู้สึกที่ดูโตขึ้นและพรีเมียมกว่าเดิม เส้นสายตัวถังมีความเฉียบคมและสปอร์ตมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูดุดัน ไฟหน้าเลดทรงเพรียวถูกออกแบบให้รับกับเส้นสายของฝากระโปรงหน้าอย่างลงตัว ไฟ Daytime Running Light ให้ลุคทันสมัยและช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ตอนกลางวัน กันชนหน้าปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูแข็งแรงและมีมิติ ส่งผลให้รถดูเป็น SUV อย่างชัดเจนมากขึ้น ด้านข้างของตัวรถยังคงสัดส่วนที่กำลังดี ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปเส้น character line พาดยาวจากซุ้มล้อหน้าไปถึงด้านท้าย ช่วยเพิ่มความรู้สึกโฉบเฉี่ยวซุ้มล้อขนาดใหญ่พร้อมล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาดที่เหมาะสมกับตัวรถทำให้ Corolla Cross ดูพร้อมลุยมากขึ้นแต่ยังคงความสุภาพในแบบรถครอบครัว ด้านท้ายออกแบบใหม่เล็กน้อย ไฟท้ายเลดดีไซน์เรียบหรูดูทันสมัยและกันชนหลังที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงมากขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือบรรยากาศที่ดูพรีเมียมและใช้งานง่ายตามสไตล์โตโยต้าวัสดุภายในถูกปรับปรุงให้ดูดีขึ้น ผิวสัมผัสนุ่มในหอลายจุดการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆเป็นระเบียบเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนเบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น นั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสารตอนหน้า รวมถึงผู้โดยสารตอนหลังที่ยังคงมีพื้นที่วางขาและศีรษะเพียงพอสำหรับการเดินทางไกล แผงหน้าปัดมาในรูปแบบดิจิทัลที่แสดงผลชัดเจน สามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามต้องการ หน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างรวดเร็ว ระบบเสียงให้คุณภาพดีเหมาะกับการฟังเพลงหรือพอดแคสต์ระหว่างเดินทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่ จับถนัดมือควบคุมระบบต่างๆได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายถือว่าเป็นอีกจุดเด่นของ Corolla Cross สามารถใส่ของได้เยอะเหมาะกับการใช้งานแบบครอบครัวหรือการเดินทางท่องเที่ยวเบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกของ ทำให้รถคันนี้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและนอกเมืองได้อย่างลงตัว ในด้านสมรรถนะ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ยังคงมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและระบบไฮบริด ซึ่งเป็นจุดแข็งสำคัญเครื่องยนต์ให้การตอบสนองที่นุ่มนวล ขับขี่ง่ายเหมาะกับสภาพการจราจรในประเทศไทย ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่ให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ทำให้การขับขี่นุ่มสบายแม้ถนนจะไม่เรียบระบบพวงมาลัยให้ความแม่นยำควบคุมรถได้มั่นใจ รุ่นไฮบริดยังคงโดดเด่นเรื่องความประหยัดน้ำมัน เหมาะมากสำหรับคนที่ใช้งานรถทุกวันในเมือง การทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นไปอย่างราบรื่น เงียบและลดการปล่อยมลพิษทำให้ Corolla Cross เป็นตัวเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ด้านความปลอดภัยโตโยต้าใส่มาให้แบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันสิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารในทุกการเดินทาง ในเรื่องของราคา Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ยังคงวางตำแหน่งเป็น SUV ที่คุ้มค่าราคาเข้าถึงได้เมื่อเทียบกับอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ให้มา มีหลายรุ่นย่อยให้เลือกตามงบประมาณและการใช้งาน เหมาะทั้งคนทำงานรุ่นใหม่ครอบครัวเล็กไปจนถึงผู้ที่มองหารถอเนกประสงค์ไว้ใช้งานระยะยาว โดยรวมแล้ว Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก คือรถที่พัฒนาขึ้นจากรุ่นเดิมได้อย่างลงตัว ดีไซน์ดูดีขึ้นภายในทันสมัยสมรรถนะเหมาะกับการใช้งานจริง และยังคงความน่าเชื่อถือในแบบ Toyota